สวัสดีนะครับพี่น้อง วันลอยกระทงปีนี้ มื้อนี้แซมพ่อบ้านอินดี้จะพาพี่น้อง ไปเฮ็ดกระทงและไปลอยกันนะครับ พี่น้อง <coughs> จะออกมาดูดี หรือว่าเป็นแบบใดไปตามเบิ่งกันนะครับ พี่น้องกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ ต้นกล้วยผมก็ได้ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องแต่กลางเว็นแล้วนะครับ พี่น้องไปครับ ไปเบิ่งกัน วิธีเฮ็ดกระทง ง่ายๆสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ครับพี่น้อง ไปครับ ว้าพี่น้องเป็นจังไดกระทงแซมพ่อบ้านอินดี้ บ้า กิบเก๋ very good นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ พี่น้อง ต้นกล้วยของเฮานะครับ ที่ได้ตัดไว้แต่ตอนกลางเว็นนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนภาพให้พี่น้องไปเห็นตอนผมตัดกล้วยตอนกลางเว็นนะครับ พี่น้องว่า เป็นเช่นไรนะครับ พี่น้องต้นกล้วยกับต้นที่เฮาเคยไปตัด ในคลิปที่ผมไปตัดกล้วยมาโบมนะครับ พี่น้อง พี่น้องพามาตัดต้นกล้วยครับ พี่น้อง ต้นกล้วยที่เราเอาเคลื่อนไปเมื่อนั้นแหละครับนั่นไงเห็นบ่พี่น้องไง เดี๋ยวพามาตัด เอาไปเฮ็ดกระทงนะครับ พี่น้อง มาพี่น้อง เดี๋ยว พ่อบ้านพามาหั่นต้นกล้วยนะครับ พี่น้องเลย มื้อนี้ มันต้องเร่งรีบนะครับก่อนเฮาสิ ไปได้ลอยกระทงเฮาต้อง มาหั่นแล้วก็เฮ็ดกระทงกันนะครับ พี่น้อง ถ้ามันหัวค่ำเดี๋ยวเด้อเขาค่อยไปลอยก็ได้ครับเพราะไม่มีปัญหานะครับ พี่น้อง จัดไป พี่น้อง บ่ยากเลยมีดปาด เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวพ่อบ้านสิปาดเอาจักอันสองอันนะครับ พี่น้อง แล้วเราไปพ้อกันอีกทีอยู่โต๊ะทำงานโต๊ะเฮ็ดกระทงกันเลยนะครับ พี่น้องไปครับ พี่น้องมานะครับ เราก็ได้ไปตัด ดอกไม้นะครับ พี่น้องนี่จากสวนของแซมวันอินดี้นะครับ พี่น้องเป็นดอกเอียงก็บ่จักนะครับซื้อมันจำบ่ได้นะครับ พี่น้องแล้วก็ นี่ครับ ใบไม้นะครับ พี่น้อง เขาก็จะมาเฮ็ดเป็นโตปีกกระทงนะครับ พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดกระทงง่ายๆสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ครับแล้วมา จัดการกันเลยนะครับ พี่น้อง ไม่ยากไม่ยากเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย เฮ็ดแบบง่ายๆสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องใบไม้พันมาครับ พี่น้องพันให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ไปตัดขูด ไม่ยากเลยนะครับ มาพี่น้อง มาเสียบเลยครับ ฟันเขานี่แหละ อุปกรณ์ของเราที่ขาดบ่ได้นะครับนี่ต้องมีไม้จิ้มฟันนะครับพี่น้องไม้จิ้มแจ่ว ไม่ยากไม่ยากนะครับ หรือพี่น้องเบิ่งแล้วจะไปเฮ็ดตามสูตรแบบนี้ก็ได้นะครับพี่น้องมันบ่ได้ยากเลยนะครับ ในลอยกระทงข้างหน้า พี่น้องก็เอาลองไปเฮ็ดตามเบิ่งนะครับ กระทงเฮ็ดเองง่ายๆสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้อง นี่ครับการปักทับๆกันไปจริงๆนะครับพี่น้องให้มันดูในระยะที่เราต้องการนะครับมันเป็น วงกลมนะครับพี่น้อง อ่ะพอเฮ็ดเดี๋ยวมันถีดเดี๋ยว ปะปงวงปงวะปงวงปะปงปงปงปะปงปง พี่น้องอันสุดท้ายนะครับเสียบเข้าไป นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่คือปีกของกระทงนะครับพี่น้อง นี่เป็นไง พ่อบ้านก็เฮ็ดกระทงเป็นด้วยกันนะครับ มาติดดอกไม้กันเลยนะครับพี่น้อง ก็เอาไม้มาเสียบนะครับพี่น้องดอกไม้ติดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมติดมันจะเป็นแบบนี้นะครับมา เริ่มการติดดอกไม้กันเลยนะครับพี่น้อง ดอกไม้จากสวน ปลูกไว้ก็งามๆพี่น้องก็ เนี่ยเห็นบ่เขาก็มาใส่ประโยชน์ได้ วันลอยกระทงแล้วก็มาทำกันเป็นกระทงได้นะครับพี่น้อง ไม่ยากไม่ยากนะครับ มีหลายสีเท่ากับใส่หลายสีนะครับพี่น้อง นี่พี่น้อง อ่ะ โอเคนะครับนี่ก็ได้ตีดอกไม้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาปักธูปเทียนเฮานะครับพี่น้อง ผมก็ได้เจาะหูไว้แล้วล่ะ นะ โอเคนะครับพี่น้อง มันไม่ยากเลยนะครับที่จะเฮ็ดกระทง ตัวใบเฮาก็ใส่ลงไปตรงกลางนะครับพี่น้องเพื่อความกิ๊บเก๋ ของกระทงกิ๊บเก๋ยูเลกา จะได้มีสีเขียวๆขึ้นมานะครับพี่น้อง จะการนะครับพี่น้องเสียบเลยนะครับ เพื่อเป็นใบ สวยๆนะครับพี่น้อง แล้วก็ดอกที่เหลือนะครับ แล้วก็เอา เสียบลงไปนะครับพี่น้อง ตัดเฉลียงเฉลียงนิดๆจะได้เตรียมไง มองในที่เขาบอกว่ามักอยากเสียบให้มันหนาเขาก็ใส่เข้าไปนะครับพี่น้อง บ่มีรูปแบบตายโตในการทำ นะครับกระทงของเรา ดอกไม้เหลือเขาก็ใส่เข้าไป เรียบๆเข้าไปนะครับพี่น้อง รับรองว่า กิ๊บเก๋เวลี่กูดแน่นอนครับพี่น้อง อ่ะใส่ดอกสุดท้ายพี่น้องเลย นี่ครับพี่น้อง กระทงแซมพ่อบ้านอินดี้ก็ได้เซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะนี่จับให้เบิ่งไกลๆนี่นะครับ เป็นไง เจ๋วบ่ครับพี่น้อง ผู้ชายก็ทำกระทงเป็นนะจ๊ะ เป็นไงพี่น้องไป แล้วเอาไปล่องลอยน้ำเบิ่งนะครับพี่น้อง ว่าจะเป็นแบบใดก่อนเขาจะไปลอยจริงนะครับพี่น้องไปครับ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมาถึงอ่างน้ำของแซมพ่อบ้านอินดี้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองลอยบ้างนะครับ ว่ามันจะโอเคไหม ว้าพี่น้องเป็นจังไดกระทงของแซมพ่อบ้านอินดี้ บ้า กิ๊บเก๋ very good ครับพี่น้อง ผมก็เห็นมาสองอันนะครับ พี่น้องนี่ ก็ได้ปล่อยอันหนึงลงไปเรียบร้อยโอเคนะครับ พี่น้องไปได้แจ๋ววะ กิ๊บเก๋ very good นะครับ พี่น้องมา แล้วเราก็จะเอาไปลอยจริงกันนะครับ พี่น้องโดยกระทง อันนี้นะครับ พี่น้องนี่แม่สวยๆสวยๆนะครับ พี่น้องเอ้ย แจ๋ววะ ไปลอยกระทงกันครับ